ครับสวัสดีครับสวัสดีตอนแรกๆพี่น้อง มื้อนี้อ่าผ่านมาทางบ้านโป่ง ครับบ้านโป่งอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น นะครับว่าสิขึ้นไปพุ่นละ วัดอีหยังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวท่านได้รู้จัก ที่นี่ธรรมดาก็จะเอิ้นว่า ผู้ยอดห้วยยางนั่นล่ะแต่ว่าเบิ่งชื่อเป็นทางการก่อน
บ่รู้จักชื่อ จำชื่อบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวฮอดป้ายก่อน ใกล้ๆแล้วใกล้แล้วนะครับฮอดบ้านหนองย่างกันมาแต่คือ ทางเขื่อนอุบลรัตน์ก็เลี้ยวเลี้ยวขวา ถ้ามาจากบ้านโป่งก็เลี้ยวซ้ายเนาะครับฮอดหม่อง
โอเคจะเป็น
อ๋อเนี่ยเห็นแล้วนะครับ สำนักสงฆ์ภูพานคำยอดห้วยยาง
อืม
โอ้ สี่จุดห้ากมเลยพี่น้องเอ้ย
วัดยอดห้วย วัดยอดห้วยยาง
วัดยอดห้วยยาง
เจ้าเอิ้นเอ่อสมัยคนเนาะ
เนาะ อ่า
ยอดห้วยยางบ้านทุ่งโป่ง
มาจากบ้านนั้นห้วยยาง ฮอดโบนันซ่าเนาะ
โม่นั่นสัก
เออโมนันซ่าเลี้ยวซ้ายนะครับ ตรงหน้าโรงเรียนพอดีพี่น้องโรงเรียนบ้านโรงเรียนบ้านโป่ง ทางลูกลังนะครับเข้าไปอีกเนี่ย สี่จุดห้า กมท่านว่า
อ้าวอันนั้นคือหยังนกบ่น่ะ
จักแล้วว่าแม่นนะ คือแม่นแม่นอยู่
จังหวะมันเป็นหยัง
ที่หลาย ข้าว
แต่ว่ามื้อนี้ไปบ่รู้ว่าสิลงออกมายน <laughs> เผยโฉมให้เห็นบ่
อืม ไปตามป้ายนะครับเนี่ยที่มีป้ายบอกสำนักสงฆ์ ยอด ห้วยยางเนาะ
หลังบ้านตรง
ยอดห้วยยาง นะครับอยู่ต้นน้ำต้นน้ำห้วยยางเลยพี่น้อง ต้นน้ำลำห้วยยางนี่แหละ โอ้ยคอกงัวเลี้ยงงัวนำ ข้างหน้าเฮาภูเขาพี่น้องเอ้ย เล่นจ่อๆนี่เดินทางสี่ห้ากิโล
หนาวมาหลายจ้ะ
ครับพี่น้องผ่านเข้ามา หลายเติบแล้วก็ ซ้ายมือขวามือขวามือเฮานี่ก็คือป่าเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
คือจั่งเคยมาอยู่นี่ล่ะเราเบิ่งทาง
ฝนบ่ตกจนหญ้าแห้งบ่รู้ จนหญ้าแห้ง
แล้งคักอยู่
ปีนี้แห้งแล้งคักเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นแบบ
ป๊าดคนป่าบุกคัก คนมาเก็บเห็ดเนาะแล้ง
เนี่ย ป่าเห็ดแถวนี่
คันมันมันบ่แล้งคนเหยียบแปลนหมดแล้วนี่แม่นบ่
หญ้าแห้งเบิ ด เออ
บ่ไกลดอก
ไปเรื่อยๆนะครับนำป้ายไปเรื่อยๆบ่มีหลงนะครับ
<coughs> มาถึงสองกิโล
แม่หยังอะทางหน้าเราโอ้ศาล หลังคาเหลี่ยมจ้ะ
ของเขาเจ้ามาจอดมอไซค์เก็บเห็ด
เออ
เห็ดแห้งมักโผล่ขึ้นอยู่ติ หกบ่แนว
หกเริ่มหกอยู่
บ่เท่าปีนั้นบ่ แดงกว่าปีนั้นบ่
โอ้โห แรงมันแรงคักถนนแล่นง่ายกุ๊บ
น้องบ่มี สัญญาณอิหยังเลยเพิ่น เก็บเห็ดคือหลาย
ใกล้แล้วพี่น้องกำลังเริ่มขึ้นเขาแล้ว ขึ้นเนินเขา เนาะ ภูน้อยว่าซะว่าแล้วบ้านเราเอิ้นภูน้อย ลงอีกแล้ว อ๋อมีไร่มีนาคนหลายตัวภูนี่ก็ได้
น้ำเจ้าเว้งเลย
เด้ อ้าว ขึ้นภูอีกแล้ว
นี่ลงไปนี่ก็แม่นแล้ววัด
อืม
นั่นเด้
ซ้ายซ้ายมือเป็นนาคน
นั่นเด้ หน้าอ่านี่
อืม ตรงไปนี่เป็นวัดโอ้มีศาลตัวเนี่ย
เขาเจ้าลอยลง
ศาลนี่ติ
น่าสิแม่น คือเขาเจ้าลอยอยู่อ่าง
บ่แม่นนะบ่แม่นดอกบ่แม่น เออต้องต้องดีกว่านี้
มันทันได้ฮอดยามมันเดะ เอ้า แม่บ่เฮ็ดใหม่
สำนัก
เอ้า
สงฆ์ภูพานคำบ่มี ว่าแต่เถอะไก่งวงโอ้ว่าแต่ไก่ไก่ป่า <laughs> ว่าแต่ไก่ป่าพี่น้องเอ้
ไปไสน้อเนาะ
ย ไก่ป่าวัดใดก็มีแต่ไก่ป่าเนาะ แคะโอ้แคะอยู่นี่ซุมนี่แคะอยู่
มันอยู่เทิงต้นไม้พู้นติ
ติ
คือจั่งบินคือแรงๆปั๊วๆ
แม่น โอ้ยกระรอกไงหาย กระรอกไงพุ่นน่ะ กระรอกขาวใหญ่กระรอกดอน
มันคือบ่ไปกินอันนั้นตอนเอาไปให้เห็นบ่
กระรอกดอนกระรอกดอน
เห็นตัวบ่
อันนี้ขาวๆ กระรอกดอนใหญ่นี่ล่ะ เมืองหนองหานหลุมแม่นกระรอกดอนตัวใหญ่จั่งซี้ล่ะ
เอาก็ใส่นี่ล่ะบักพร้าวใส่บักพร้าวเด้อเออใส่อันนั้นมากัน บักท่านไหมบักพุทรา กินไหม มันน้อยๆมันหลอดอันนี้
จักหน่อยมันสิได้ซื้อถาดพระเขาให้มันเป็น
<laughs>
ก็ฮอกกระแตท่านสมัย
คือดีแท้ อ่าคือดีแท้
เอามันใกล้สิเหี่ยวเด้มันใกล้เหี่ยวเด้
โอ้อันนี้เป็นอัน ฝาพัดลมติจ้านั่น
หืม
ฝาพัดลมติน่ะ
เออ
ฝาพัดลม
ซ้ำซ้ จังหน่อยมันก็มาคันยามมื้อเช้ามันค่อยหลาย
มันก็สอนมาเลยจะยกก็คือเที่ยวคนไป
อืม
อืมเป็น
แต่ว่าช่วงนี้มันอิ่มแล้ว
อิ่มไปหารับหานอนคือคนเนี่ยเนาะ
มันสิรู้จักเลยล่ะเวลามากินปะติ
อาหารกระรอก มองให้อาหารมัน
แน่นอนแน่นอน
เรื่องอารามปันอยู่แถวพม่าพี่น้อง ปันอยู่ภาคเหนือมันนี่ วัดป่ายอดห้วยยาง ครับก็เจ้าสิจัดเป็น สถานที่ท่องเที่ยวศาสนาของตำบลทุ่งโป่ง เนาะอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่น ครับกะกลับลงมาแล้วล่ะพี่น้อง เห็นลีแลดบาเดียวนกยุง จักไปยังไงบัดนำหาไปแท้ๆล่ะสิไปถ่ายรูปเพิ่น บ่เห็นซ้ำ อีกัวน่าก็บ่เห็น ลงเล่นน้ำแก่ใดผู้บ่ยอมขึ้น ป่ามันหก
นกนกยูงยามนี่สอบถามแล้ว ขึ้นไป
เข้าป่า
เออเข้าป่าค่ำๆยังลงมานอน
ขึ้นภู
อืม
หากิน
ได้ยินเมียสั่งมาบอกในในแววมาว่ามันบินฮ้องหวง
เออมันก็บินได้ล่ะนกยุงเนาะหาบ่
ป๊าดเขาสิไปตะเบิ่งแท้ฉันได้ย่ำบินแม่ตัวใหญ่ๆแม่ อยากเห็นไหมล่ะ
ก็บวชชีตัว
ห่วย
เบิ่งนกยุงโดยตรง อ่ะสรุปแล้วก็เห็นตัวเดียวหนึ่งนกยูงพี่น้องบ่ได้ถ่ายฮอดรูปว่ะ <laughs> ฟังแต่เสียงมันฮ้องซื่อๆซุ่มหนึ่ง ไก่ป่าก็หลายอยู่ กระรอกก็ มาบ่ถึกยามนะครับแต่ยามมื้อเช้านี่กระรอกนี่เอากล้วยใส่ถาดไปให้มันเนี่ย
แล่นมาเองเลย
มันสิมาหุ่มกินเลย
นี่
ยามสวยๆยามแลงสิมันอิ่มแล้ว
เออเฮามายามมันอิ่มอะ
อืมมันบ่มา
คันว่าไปหาลิงก็ลิงอิ่ม
ไปหาลิงก็ไปสวยๆลิงก็อิ่มโอ้จังแนวใดมื้อนี้
เออนี่แม่นี่
ขอทายจักหม่อง
มาเฮ็ดแม่
มาก็คนตาหาเห็ดเนาะพี่น้อง ได้เห็ดไข่สองสามดอกมาหั่นอยู่ในวัดว่าสิเอาก็โอ้บ่เอาดอก
กระเทิน
กระเทิน เนาะ เหลียวไปมันทั้งพ่อรถเนาะ ตาคนหาเห็ดไหม มันมาตรฐานคือหยังเด้ ขนาดในวัดเด้นี่คันซั่วนอกวัดแล้วโอ้ยคันฝนตกนี่ ที่เกิดหลายอยู่ อันนี้ฝนบ่ตก อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง สถานที่ท่องเที่ยววัดยอด วัดหยังก็ผู้ยอดย่างเนาะ ยอด
หอยย่าง
ยอดหอยย่าง นะครับเขาสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของ ตำบลทุ่งโป่งอำเภออุบลรัตน์ จังหวัดขอนแก่นนะครับในอนาคตอันใกล้ๆนี่แหละ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ